ชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ โอกาสะ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อะนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ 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 อะนุโมทามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจ สาธุ
เชิญตั้งใจสมาทานศีล วันนี้วันพระ วันธรรมสวนะ ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือนอ้าย อันเราศาสนิกในพุทธศาสนา พึงมีพื้นฐานของหลักธรรมนำชีวิต ผู้นำก็ดี ผู้ตามก็ดี ผู้นำดี ผู้ตามดี บ้านเมืองก็เจริญ ผู้นำแย่ ผู้ตามแย่ บ้านเมืองก็เสื่อมโทรม ผู้นำดี ผู้ตามแย่ แก้ไขได้ แก้ตรงที่ผู้ตาม แต่ถ้าผู้นำแย่ ผู้ตามเยี่ยม เราก็แก้ไขได้ คือเปลี่ยนผู้นำ หลักธรรมจึงเป็นหลักสำคัญที่จะชี้นำ ว่ามนุษย์เรานั้นเริ่มต้นเดิมที ก็มาด้วยความไม่มีอะไร แต่ระยะเวลากลืนกินทุกสรรพสิ่ง เมื่อเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่และดับไป ชีวิตก็เจริญวัยตาม เมื่อเจริญขึ้น ความโลภ ความโกรธ และความหลงก็เข้ามาครอบงำ สิ่งที่เราจะป้องกันสามสิ่งนี้ได้ ก็คือหลักธรรม หลักธรรมก็สิ่งที่จะนำพาชีวิตทำให้เราเจริญขึ้น มั่งมีขึ้น ร่ำรวยขึ้น มั่งคั่งขึ้น ด้วยศีล ศีลเป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ผู้มีใจสูง ดังนั้น เมื่อเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เพราะคนทุกคนนั้นจะสมาทานศีลหรือจะรักษาศีลได้ไม่เหมือนกัน เหมือนนิ้วมือห้านิ้วก็ไม่เท่ากัน คนเราเกิดมานั้นเพราะบุญ จึงมีทุนแตกต่างกัน 7 วันเราหาเงินเพื่อใช้ในโลกใบนี้ เพื่อความสุข เพื่อความสบาย แต่คนทุกวันนี้ต้องการความสบาย แต่ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นความสุขกับความสบายจึงมีความแตกต่างกัน ดังนั้นศีลจึงเป็นตัวหลักสำคัญ ที่จะเป็นหลักประกันให้ชีวิตเรานั้นมีความสุข มีความสบายได้ ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจสมาทานศีลห้าให้ทั่วไทย เพราะศีลห้านั้นทำให้มนุษย์เราเสมอกัน ไม่ได้ลงทุน แต่ต้องลงแรง คำว่าลงแรงก็คือมีจิตใจ มีเจตนางดเว้น นั่นก็คือมีสติและสัมปชัญญะ สติกับสัมปชัญญะตัวนี้แหละจึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราระลึกได้ว่าดีชั่วบาปกรรม บุญมีกรรมมี เมื่อเรามีสองสิ่งคอยเตือนเราอยู่เสมอ เราก็จะไม่ผิดศีลธรรมอันดีงาม ดังนั้นผู้นำที่ดีจึงต้องมีศีล ถ้าผู้นำขาดศีลแล้ว คนที่ไม่มีศีลก็คือคนประมาท ประมาททั้งโลกนี้แล้วก็ยังประมาทไปในโลกหน้า ดังนั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาท อัปปมาโท มัจจุโน ปะทัง คนประมาทก็คือคนตาย คนตายทำความดีไม่ได้ คนเป็นก็ตายทั้งเป็นก็มี เพราะไร้ศีลไร้ธรรม ดังนั้นศีลธรรมจึงเป็นตัวชี้เจตนา มนุษย์เรานั้นไม่มีเครื่องวัด ไม่มีเครื่องหมายบอกว่าใครดีใครชั่วใครเลว แต่มีศีลธรรมเท่านั้นที่เป็นตัวบ่งชี้ ประการแรกก็คือศีล ศีลจึงทำให้เราสวย ศีลจึงทำให้เรารวย ศีลจึงทำให้เราไปสู่ปรโลกด้วยความปกติคือสุคติ ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลระลึกได้อยู่เสมอไปพร้อมกัน ณ โอกาสนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī ปะทัง สมาธิยามิ
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ภันเต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัตบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหาร เป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.